ทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงความกลัวที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต เรามักจะพูดถึงอะไร เรากลัวความล้มเหลวใช่ไหม เรากลัวการถูกไล่ออก กลัวการเจ็บปวดจากการเริ่มต้นใหม่ คุณกลัวว่าถ้าคุณทุ่มเททุกอย่างลงไป แล้วสุดท้ายมันจะไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่ผมจะบอกความจริงที่น่ากลัวกว่านั้น ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการตื่นมาแล้วพบว่าชีวิตยังเหมือนเดิม คุณได้ยินมันชัดเจนแล้วใช่ไหม นั่นคือความกลัวที่แท้จริง ความกลัวที่เงียบกว่า แต่กัดกินชีวิตคุณไปทุกวัน ความล้มเหลวอย่างน้อย ก็เป็นเหตุการณ์ เป็นจุดจบที่ชัดเจน เป็นบาดแผลที่เราสามารถรักษาและจดจำได้ แต่ความซ้ำซากจำเจนี่สิ มันไม่ใช่เหตุการณ์ มันคือนิสัย มันคือการที่คุณกดปุ่ม snooze ไม่ใช่แค่บนนาฬิกาปลุก แต่กดปุ่ม snooze ให้กับชีวิตทั้งชีวิตของคุณเอง คุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเดิมๆ คุณนั่งทำงานแบบเดิมๆ ทำสิ่งที่ไม่ได้รักแบบเดิมๆ คุณเปิดโซเชียลมีเดียดูความสำเร็จของคนอื่นแบบเดิมๆ แล้วก็เข้านอน พร้อมคำมั่นสัญญาว่า พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่ แต่พรุ่งนี้ก็มาพร้อมกับวงจรเดิมๆ ความน่ากลัวของการตื่นมาแล้วพบว่าชีวิตยังเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะมันแย่ แต่มันคือการยืนยันว่าคุณยอมแพ้แล้ว ลองคิดดู ถ้าคุณล้มเหลวจากการลองทำธุรกิจใหม่ คุณจะเรียนรู้ว่าอะไรใช้ไม่ได้ คุณจะได้ทักษะใหม่ ได้เครือข่ายใหม่ คุณจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากความเจ็บปวดนั้น แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เลือกที่จะอยู่ใน safe zone ที่คุณสร้างขึ้นมา ผลลัพธ์คืออะไร ไม่มีบทเรียน ไม่มีทักษะใหม่ ไม่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มีแต่ความรู้สึกที่กัดกินว่าฉันพลาดอะไรไป ความล้มเหลวอย่างน้อยก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในทิศทางที่ผิด แต่การหยุดนิ่ง คือการจมดิ่งลงไปในทรายดูดของความเคยชิน นั่นคือสิ่งที่ควรกลัวที่สุด ดังนั้น วันนี้คุณเลือกอะไร คุณจะเลือกเดินบนเส้นทางที่ยากลำบาก ที่อาจมีหลุมบ่อ นั่นคือความล้มเหลว หรือคุณจะเลือกที่จะยืนอยู่เฉยๆ บนที่เดิมๆ แล้วดูโลกใบนี้เคลื่อนผ่านไปโดยไม่มีคุณ จำไว้ว่าชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความผิดพลาดในอดีต แต่มันถูกกำหนดด้วยการตัดสินใจที่คุณไม่กล้าทำในปัจจุบัน ตื่นได้แล้ว ให้ความกลัวที่ชีวิตจะเหมือนเดิมนี่แหละ เป็นเชื้อเพลิงให้คุณลุกขึ้น และเริ่มลงมือทำสิ่งที่แตกต่างออกไป แม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม
ความจริงก็คือ คุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ในชั่วข้ามคืน แต่คุณเปลี่ยนทิศทางได้ตั้งแต่วันนี้ ดังนั้นผมขอท้าคุณ ในคอมเมนต์นี้พิมพ์มาเลยว่า ฉันจะไม่เหมือนเดิม แล้วบอกเราหน่อยว่า อะไรคือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนเป็นอย่างแรก เพื่อให้การตื่นมาพรุ่งนี้แตกต่างไปจากเดิม อย่าปล่อยให้วันพรุ่งนี้เป็นวันเดิมๆอีกต่อไป ถ้าวิดีโอนี้แทงใจคุณ กดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ เพื่อรับแรงบันดาลใจให้คุณกล้าออกจากวงจรซ้ำซากครับ